ก่อนก็ได้อ่ะไม่ต้องครึ่งกูมึงหาให้ได้ก่อนตอนเนี้ย
คือเจ๊เจ๊ไม่ใช่มันจะเสียภาพลักษณ์ฉันเจ๊เจ๊ไม่เอานะเจ๊ไม่ต้องสำคัญแล้วไม่คิดเองเออเองอเองอะอุปโลกไปเองคือไม่เอานะเว้ยเจ๊
เนี่ยทุกวันเนี้ยเขาเข้าห้องกูมาถามกูว่า เอาแฟนพี่ป๊อปเหรอนู่นนี่กูไม่เสียเหรอฮะ
โอ้ ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะมันจะเสียหายฉันฉันอยู่คนเดียวฉันโสดตอนเนี้ย
โอ้โหป๊อปกูไม่มีอะไรเสียเลยลูก
สวัสดีหนึ่งพันหกร้อยคนดูนะครับ
ตื่นก่อน ตื่นเนาะ ตื่นค่ะ ตื่นค่ะฮัลโหล มึงก็แบดค่ะโหแบดยังเงาอ่ะมึงอ่ะจริง
แบบ อะไร
แบดยังเงาเป็นอะไรมึงพูดอะไรลิ้นเป็นอะไร
อะไร เจ๊พูดโอ้โหมันเสียภาพเสื่อมเสียฉันหมดชื่อเสียงเสื่อมเสียภาพลักษณ์ฉันหมดเจ๊ไม่เอาด้วย
มึงมีด้วยเหรอ มึงมีด้วยเหรอกูถามหน่อย
เดี๋ยวคนอื่นเข้าใจผิด
ใครเข้าใจผิดกูถามหน่อยเขาถูกต้องกันหมดเนี่ย
เดี๋ยวคนอื่นเข้าใจผิด เอาดีๆจริง
อย่าหลงตัวเองให้มันมากนะไอ้ป๊อป แรงเอคุยกับแรงซีได้ก็รีบก็สุดยอดแล้วนะกูบอกให้
แต่คนอื่นมันจะเสียมันมันจะเสียฉัน มีอะไรก็บอกตรงๆเลยเจ๊ก็ไม่ได้ขนาดนั้นอะไรเลยฉันก็ไม่ได้คิดอะไรกับเจ๊อะ
แล้วกูคิดอะไรกับมึงเหรอมึงคิดอะไรอยู่
ก็บอกว่าพีเคอะไรได้ปกติอะไรนั่นแหละ
แล้วกูคิดอะไรกับมึงฮัลโหล กูไม่ได้คิดอะไรกับมึง
เจ๊จะไปไปพูดมั่วไปแต่งเรื่องอะฉันก็ไม่ได้คิดอะไรกับเจ๊อะ
แล้วกูแต่งเรื่องอะไรกูแต่งเรื่องอะไรแค่ก็เห็นกันหมด
โอ้
มึงก็เบิ่งตาเบิ่งตาบ้างโอ้โหไม่ใช่มึงจะอยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมมึงไม่ดูอะไรเลย
เมาส์กับเจ๊ปากแบบเนี้ย เจ๊เจ๊เจ๊ ปากเจ๊นิสัยกันมันมันมันเหมือนกันหมดเลยครับเจ๊
มันทำไมมันทำไม มันเหมือนมึงอะสันดานมึงอะ
มันมันแบบว่า โอ้โห
เป็นไรเป็นไรหน้าเป็นไรเป็นข้อข้อสองหมามากเลยนะตอนเนี้ยมันเป็นอะไรมากปะ
โอ้โห สาม สอง หนึ่ง
ยิ้มเลย
ขอบคุณสำหรับสามสิบแปด สามร้อยแปดสิบสี่ point นะครับ มา ขอบคุณนะครับปกติ point คอจอหลักสิบเอง Let's go มาต่อเจ๊มาได้
มึงเอาข้อจอไปทำอะไรวะกูอยากจะรู้จริงๆมึงให้กูคอจอเนี่ยมึงไม่สงสารเขาบ้างเหรอวะ
แต่อย่างน้อยมันก็ส่งผลแบบว่าเป็นเป็นแบบว่าเป็น point อ่ะเป็น point พื้นฐานเราที่เราจะไปชนะได้
คอจอเขาก็เมื่อยนะมึง กูเนี่ยเห็นที่เขาส่งให้กูยังไม่อยากให้เขาส่งเลย เออมันเปลืองตังค์เขา
อย่างน้อยมันก็เป็นพื้นฐานเราที่จะไปชนะได้ขอบคุณนะครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยคอหนึ่งคนดูแล้วก็ที่ขอจอให้คันขอบคุณนะครับ
โอ้โหโอ้โหไปเรื่อยมึงอะไปเรื่อย อึ้งอึ้งกับอะไรก่อนแรงซีแรงซีอึ้งกับอะไรลูก
ขอบคุณนะครับที่กดให้การที่ดูกัน
แรงซีหนูเป็นอะไรลูก
แต่สักครู่ดีกว่าเจ๊
อะไร
หิวหิวน้ำสักครู่
หิวน้ำอีกละมึงนี่ไม่เคยเตรียมพร้อม ไม่หาแดก
สวัสดีหนึ่งพันเจ็ดร้อยคนดูด้วยนะครับ สวัสดีนะครับคุณผู้ชม
พี่ขอบคุณค่ะขอจออย่างเดียวก็ได้ค่ะพอแล้วเหรียญเยอะแล้ว
เดี๋ยวไปคอย โอ้ยอย่างเงี้ยขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่เจ๊
เออมึงจะไปไหนมึงก็ไปเถอะ กูจะคุยกับคนอื่นบ้าง ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่ก็คือเดี๋ยวไปเบรกไอ้นี่ไงตอนนี้คนดูหนึ่งพันเจ็ดร้อยคนดูสวัสดีนะครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยคนดู สวัสดีคนดูช่องเจด้วยนะครับผมไม่ดูผมดูไม่ได้ว่าช่องเจคนดูเท่าไหร่
คือเขาบอกแล้วเขาพิมพ์มาแล้วไม่รับไหว้ไม่ต้องสวัสดีเขามาดูกูเขาไม่ได้ดูมึง
คน คนดูช่องเจเท่าไหร่ครับ
เขากูอ่านมึงละมึงไม่ต้องสวัสดีอ่ะเขามาดูกูไม่ได้ดูมึงไม่ต้องเขาบอกเขาไม่รับไหว้
สวัสดีหนึ่งพันแปดร้อยคนดูด้วยนะครับ
อืม
ก็พอได้อยู่อ่ะมันต้องอย่างเงี้ยมันก็สนุกอ่ะ
อันนี้แดกก็น้ำเนี่ย กูแล้วกูสนุกไหมมึงด่ากูกูสนุกไหม
แต่ฉันสนุกอ่ะขอบคุณนะครับที่ขอต่อให้กัน
กูสนุกตรงไหนก่อน
สวัสดีหนึ่งพันแปดร้อยคนดูดูช่องช่องเจคนดูเกือบห้าพันแน่เลยเนี่ย
ไม่ถึงไม่ถึงสองร้อยกูจะเอามาจากไหนเยอะแยะกูไม่ใช่คนดังกูมาเกาะมึงไม่รู้อ่ะเขายิ่งบอกกูมาเกาะมึงอยู่
เอาดีๆ เอาดีๆครับ ฉัน เลอะเทอะคิดมาก เดี๋ยวฉันไปนี่ก่อน
กูไม่ได้คิดมากกูมาเกาะมึงอ่ะมึงไม่รู้อ่ะเนี่ย
ปัสสาวะ ปัสสาวะอีกแป๊บนึงก่อนแป๊บนึงแป๊บที่แป๊บเจ๊
ที่ไลฟ์รอมึงไงเนี่ยรอเกาะมึงเลยเนี่ย
แป๊บเจ๊แป๊บที่
อะไรของมึงนักวันวันหนึ่งไม่ทำอะไรเตรียมพร้อมวะมาไลฟ์ทีเดียว พี่พี่ขอบคุณค่ะไม่ต้องส่งหรอกก็ได้เคาะข้อเฉยๆพอ หมดกันเยอะแล้วพอแล้ว ตีกับหมาทุกวัน มันร้องอืมมันเป็นหัวจุ่มชักโครกละ มันไปพายเวทมันแล้วทุกคน โอ้ยวันนี้มัน โอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวต่อจิ๊กซอว์ก่อน มึง